ไม่ขออะไรมากมายถ้าถูกใจให้กดไลค์แค่เพียงเธอชอบใจช่วยกดแชร์อีกสักหน่อยถึงเป็นช่องน้อยๆคอยติดตามไว้สักนิด ขยับอีกนิดขยับชิดชิดโอ้โหโอ กดกระดิ่งเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับลุงหนึ่ง Channel อีกเช่นเคยครับ กับช่วง เกษตรคนเมืองนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ลุงหนึ่งพาไปดูผักไฮโดรโปนิกส์ลุงหนึ่งเอาไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ลุงหนึ่งจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการเก็บผักกันนะครับ เก็บยังไงผักถึงจะไม่เฉาเก็บตอนไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงหนึ่งจะพาไปเก็บกันนะครับ เวลาเราส่งลูกค้า เราก็จะเก็บได้หลายวันนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเราจะเก็บไว้รับประทานเองก็สามารถเก็บได้หลายวันนะครับท่านผู้ชม วิธีเก็บนะครับท่านผู้ชม เราควรเก็บตอนเช้า หรือไม่ก็ ตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม เวลาเก็บผักนะครับ ผักทุกชนิดนะครับท่านผู้ชม เวลาเก็บก็เก็บตอนเช้าหรือไม่ก็เย็นนะครับ เพราะว่าผักเขายังสดอยู่นะครับ มันจะทำให้เราเก็บไว้ได้นานหลายวันนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน ตามลุงหนึ่งมาเลยครับท่านผู้ชม วิธีเก็บก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับท่านผู้ชมเนี่ยก็ดึงออกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราม้วนรากเขานะครับ เข้ากับ โคนของเขานะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับ ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมลุงหนึ่งไม่เอารากเขาออกนะครับ เหตุที่ลุงหนึ่งไม่เอารากเขาออกก็เพราะว่า เราจะเก็บรากเขาไว้นะครับ เพื่อให้ดูดซับน้ำครับ จากภาชนะที่เราใส่ไว้นะครับ เนี่ย ลุงหนึ่งจะม้วนรากไว้กับคนอย่างนี้นะครับ เพื่อเก็บรากเอาไว้เพื่อให้เขา ดูดซับน้ำนะครับ เวลาเราเก็บผักเราจะได้เก็บได้นานขึ้นนะครับท่านผู้ชม ในช่วงที่เราเก็บผักนะครับท่านผู้ชม เราก็ถือโอกาส เก็บใบสีออกไปเลยทีเดียวเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียเวลาเวลาเราล้างนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ เก็บออกตรงนี้เลยนะครับ ใบต่ำๆนะครับที่มันเน่าแล้วนะครับ เก็บออกแล้วค่อยม้วนรากเข้าไปนะครับ ครับ อันนี้เป็นกระมังนะครับ ที่ลุงหนึ่งใส่น้ำเอาไว้แล้วนะครับ เนี่ยเอาไว้เก็บผักครับ เก็บไว้อย่างนี้นะครับ ได้หลายวันครับท่านผู้ชม เวลาเราส่งลูกค้า เราจะเอาใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่นิดนึงนะครับ แล้วก็เอารากเขาจุ่มลงไปนะครับ เขาจะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ เวลาเราส่งลูกค้านะครับท่านผู้ชม ผักเขาจะได้ไม่เฉานะครับ ถ้าเราเอาน้ำใส่ไปนิดนึงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงหนึ่งก็ไม่มีอะไรมากครับ ลุงหนึ่งได้พาท่านผู้ชมมาเก็บผักไฮโดรกันนะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปลุงหนึ่งจะพาไปทำอะไรนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของลุงหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ